ยินดีต้อนรับทุกๆท่านกัลยาณมิตรชาวออเรกอนทุกท่านที่มาร่วมบุญกุศลกับ วัดกองเงินเวฬุวันจังหวัดปราจีนบุรีประเทศไทยในวันนี้ก็ขออนุโมทนา ขอเจริญพรกัลยาณมิตรสมหมายเผ่าพงสวัสดิ์และกัลยาณมิตรสุภาพรพันธิบูลย์ได้เป็นผู้แทนกล่าวคำถวายปัจจัยปล่อยสัตว์ปล่อยปลาในครั้งนี้ขอเจริญพร
อิมังมะยัง ภันเต มัสสาทินัง สิวิตทานัสสะ ปุณณนิธิง สัปปริวารัง ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง มัสสาทินัง สิวิตทานัสสะ ปุณณนิธิง สัปปริวารัง ปฏิคันหาตุ อมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ปัจจัยเพื่อปล่อยสัตว์ปล่อยปลา พร้อมด้วยบริวารนี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ปัจจัยเพื่อปล่อยสัตว์ปล่อยปลา พร้อมด้วยบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ขออำนวยพรให้ทุกท่านได้มีความสุขกายสุขใจคิดหวังสิ่งใดให้สมความปรารถนามีมหาโชคมหาลาภมีสมบัติเอาไว้ใช้สร้างบารมีไม่รู้จักหมดจักสิ้นให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกประการเทอญ
บุญกุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน